สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมโทนบางแคจะมารีวิวกล้องให้ดูนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเฮ้ยกล้อง ZEISS Blue Marine เนี่ยที่ ZEISS ครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยที่ทำให้ครั้งแรกในเมืองไทยโดยผมเนี่ยได้รับการอนุญาตในการทำแล้วก็ได้ collab กับ ZEISS เนี่ยว่าคุณภาพกล้องเนี่ยมันดีขนาดไหนทำไมตอนนี้ข้างนอกมูลค่าราคามันสูง จะตัดสินใจซื้อมันยากเหลือเกิน ผมจะมารีวิวให้ดูครับว่าทำไมมันถึงแพง ถ้าฟังเขาเล่ามันจะไม่เท่าสัมผัสเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับไปครับนะครับนี่ครับกล้องก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลาเปิดมาปั๊บใช่ไหมเราแกะซีลแล้วใช่ไหมครับกล้องก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Blue Marine นะครับนี่ตัวนี้ก็จะใส่กล่องมาอย่างดีข้างล่างก็จะเป็นกล่องเดิมที่เขามาจากอ่าโรงงานก็จะเป็นกล่องเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เราทำขึ้นมาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นใบการ์ด certificate อ่า serial number นะครับอ่ามีแล้วก็มี e-voucher นะครับมูลค่า สองพัน บาทที่สามารถไปตัดตัดเลนส์ได้ที่ใน shop ของ ZEISS ทั่วไปนะครับอ่ะโอเคอันนี้ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือ ZEISS Blue Marine วันนี้เราดูนี้ดีกว่านี่ดูสมเด็จดีกว่านี่สมเด็จวัดระฆังองค์นี้ร้อยล้านนะหนึ่งร้อยล้านบาทนะ หนูสมเด็จองค์ละร้อยล้านเลยนะครับก็เหมาะสมกับกล้องนะพระองค์นี้อยู่ในหนังสือเกือบทุกเล่มนะครับอยู่ในหนังสือเป็นองค์ดารานะครับเป็นองค์ดาราเลยสมเด็จเนี่ยองค์ที่มีมูลค่าหลักร้อยล้านเนี่ยมีไม่กี่องค์นะครับโอ้โหดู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 มือไม้สั่นเลยอ่ะโอ้โหพระกับกล้องนี่เข้ากันเหลือเกินนี่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนของ ZEISS เนี่ยตรงนี้มันก็จะมี serial number เห็นไหมอ่าอันนี้ serial ที่สองสี่หนึ่งสี่นะครับกล้องรุ่นนี้ทำมาทั้งหมด สองพันเก้าร้อย กว่าตัวนะครับที่ที่ต่อซีรีส์แล้วนะครับเราสั่งไปเนี่ยตอนนั้นสั่งไป สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ตอนนี้ยังส่งไม่ครบนะครับตอนนี้ส่งมา สองพันเก้าร้อย กว่าตัวนะครับเราก็จ่ายลูกค้าไปแล้วเหลือที่เราอยู่ประมาณสักสองร้อยตัวก็ถือว่าเป็นกล้องที่คุณภาพนะครับก็จะมีโลโก้ ZEISS นะครับตรงนี้ก็ ดี สี่สิบ ดี สี่สิบ ก็คือเป็นรหัสของกล้องเขานะครับอ่าอ่าแล้วก็มีอันเนี้ยขยายก็ สิบ เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็นมาตรฐานที่ใช้กันนะครับเลนส์ในเคลือบ multi-coat นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับอ่าแล้วก็โอ้โหสีสวยสีฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลหรือน้ำเงินฟ้าน้ำทะเลอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราดูนะครับโอ้โหพระเนี่ยโอ้โหมือสั่นอ่ะดูนะโฟกัสโอ้โหเห็นไหมเร็วมากเร็วมากนะครับอ่าอันนี้ผมจะให้ดูนะอันนี้อย่างเงี้ยพวกนี้เป็นกล้องรุ่นเก่านะเป็นกล้องรุ่นเก่าที่เรามีความเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้ดีที่สุดแล้วเป็นกล้องราคาสูงที่ราคาดีอย่างเงี้ยตัวหนึ่งเป็นแสนหมดนะเป็นเป็นแสนหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณดูอันนี้คุณดูนี้นะคุณดูนะครับปึ๊บนะครับเห็นไหมครับอ่ะเห็นไหมการจับมันช้ากว่าเห็นไหมเห็นไหมอ่ะมันช้ากว่าคุณดูนี้นะปึ๊บเห็นไหมมันโฟกัสเร็วมาก นี่คือสิ่งที่มันโฟกัสอ่ะดูนะดูนะ ฟึบ ปึ๊บเห็นไหม โอ้โหคุณดูดิเนื้อสมเด็จเนี่ยวัดระฆัง เห็นไหม โอ้โหนี่คมมากเว้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิ นี่ดูดูรอยตัดดิ โอ้โหดูดิ ดูดิ อันเนี้ยเลนเลนตัวนี้มันเป็นเลนหิน นะครับอันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นเลนพลาสติกละเป็นเลนเขาเรียกว่าโพลิเมอร์โพลิเมอร์พลาสติกนะครับอ่ะตัวนี้ก็ตัวหลักแสนเหมือนกันนะครับตัวดำนะคุณดูนะอ่ะผมผมผม test ให้ดูนะผม test ให้ดูทีละตัวนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่ะ การโฟกัสของเขาเนี่ยมันจะเข้าช้าแล้วคุณดูตัวนี้ นี่คือ Blue Marine นะ ปึ๊บเห็นไหม มันโฟกัสเร็วเห็นไหมครับคือโฟกัสเร็วแล้วมันเจาะมาก คือถ้าเรื่องของการเจาะเนี่ยในใจผมเนี่ยตอนนี้นะครับยังไม่มีตัวไหนที่จะเจาะเร็วขนาดนี้นะ เออโหแล้วนี่สวยเว้ยเฮ้ย นี่วัดระฆังเว้ยเฮ้ย เพื่อนดูดิ เพื่อนดูสิ เพื่อนดูสิ โอ้โหวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ องค์นี้องค์ตำนานเลยนะอันนี้ให้ดูพระแล้วก็ test นะครับใครอยากจะดูพระรายละเอียดการชี้ตำหนิพระองค์นี้ก็ต้องไปติดตามคลิปต่อไปแต่ผมจะให้เปรียบเทียบดูนะครับว่า ZEISS รุ่นเก่าที่เขาบอกว่าแพงแล้วดีเนี่ย นะครับ ถามว่าหายากจริงไหมหายากครับตัวดำตัวเทาอย่างเงี้ยหายากครับแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพเฮนรี่ที่เป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับ ZEISS เนี่ยที่ผมไปที่เยอรมันมาเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยของใหม่ยังไงก็ต้องดีกว่าของเก่าเขาไม่เชื่อเด็ดขาดว่าของเก่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าของเก่าดีกว่าแสดงในรอบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาอะไรเลยเพราะนั้นสิ่งที่ผมบอกว่าวันนี้ผมรีวิวให้ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือส่อง ส่องสมเด็จองค์ละหนึ่งร้อยล้านเนี่ย กับกล้อง ZEISS Blue Marine โอ้โหช่างเข้ากันเหลือเกิน โอ้แล้วพระองค์นี้ผิวแบบเนียนมาก เนี่ยเจาะนะเห็นเม็ดมวลสารเลยเห็นปะ เห็นไหม นี่ดูดิโอ้โหผิว พระองค์นี้ผิวร้อยเลยแล้วแล้วรอยเนี่ย รอยเนอะๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พวกนี้เป็นรอยตังอิ้วนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหผุดจากเนื้อดูดิ ดูสิครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่ใครมีสมเด็จอย่างนี้ปล่อยผมเช่าได้ด้วยนะเนี่ย เออถ้าอยากจะเป็นมืออาชีพนะคุณต้องใช้ Blue Marine ผมบอกเลย ใช่ Blue Marine ราคาจับต้องได้นะครับก็ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ inbox มาได้เลย นะครับอ่า inbox มาได้เลยนะครับ อ่า inbox มาได้เลยเดี๋ยวเราให้แอดมินดูแลให้นะครับนี่ก็คือการรีวิว ZEISS Blue Marine ครับผม